ทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ VIP Server rate 7 และตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate 10 เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
โอ้ยโดนทำร้าย โอ้ยโอ้ย
ท่านมานี่ดิท่านดูนี่ดิ
เล่นมาก
อะไรอะไรมึงก็ไม่ตายเก่าเหรอเก่าเหรอ
โอ้ย อ้าว
อะไรเก่าปะล่ะเก่ามากไหมเราอ่ะ
อะไรอะไรทำอะไรโอ้ยมันโอ้โห
โอ้ไม่ได้โอ้ ไม่ได้โอ้
ใส่ชาร์จแล้วใส่ชาร์จใส่ชาร์จ
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บอะไรอะครับเก็บว่าโอ้ย
ซ้ำล้มแล้วซ้ำ
เอาโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใครเนี่ยมานี่
NPC ทำร้ายมัน
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย
โอ้ยอ้าวทำไมโดนเปล่าวะ เบงขี้
โอ้
โอ้ยมันเป็นทำไมมันเป็นตัวใหญ่ขนาดนั้นนะ
ไหน
มันกินเวย์โปรตีนทำไม <laughs> ขนาด
แม่งแดกสเตียรอยด์มันตัวใหญ่จังอ่ะอ๋อเข้าไปนู่นเปล่านี่เปล่าตั้นนี่มันคืออะไรไม่รู้เห็น
อ๋อกินเวย์โปรตีน สเตียรอยด์อ่ะกินสเตียรอยด์อ่ะ นี่ไงปั๊มวิกปั๊มปั๊มปั๊มวิ่งปั๊ม
เอ้ยมีท่าเตะโกงว่ะเฮ้ยไปละไปเอาของแป๊บ
ปั๊มแต้ม ปั๊มแต้มปั๊มแต้มโอ้ยเบคอนใช้ปู
ใช่เหรอมีโปรด้วยเหรอ
เออเบคอนใช้ปู มันเปลี่ยนเป็นตัวเล็กแล้วไหมมันโดนปั๊มเมื่อกี้ มันโดนปั๊มไปดูดิมันเปลี่ยนเป็นตัวเล็กแล้วอ่ะมันสเตียรอยด์หมดสเตียรอยด์หมด สงสัยสเตียรอยด์หมด โอ้ช่วยด้วยช่วยผมด้วย พี่เอกมาไงเนี่ย
เฮ้ย
พี่เอกมาไงเนี่ย เอ้ยพี่เอกคือฮาร์ล็อกเกอร์
เฮ้ยอะไรเก่ามากวะเรา
อ้าวอยากโดนปั๊มแต้มเหรอ
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ยไปละ running ทำไร
อ้าวทำไมกูต่อยเขากูล้มเองเนี่ย
ระเบิด
ก็วิ่งเข้าไปได้หายไปไหนแล้ววะ
ต่อยเปล่าต่อยเปล่าต่อยเปล่า
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าลุมดิอย่าลุมดิ เฮ้ย ยุ่งว่ะ ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ ยอะไร อะไรอ้าวทำไมกูล้มเนี่ย
อ้าวหมดแล้ว
โอ้ยเบคอนเน็ตแหลกอ่ะโอ้มันวาร์ป
เฮ้ยตันกูเห็นดอลลาร์กูเห็นดอลลาร์
อะไรอะ
นี่ดอลลาร์
ไหนวะ ดอลลาร์นักกล้าม
ดอลลาร์ดอลลาร์
3D มันบั๊กอย่างนี้เลยเหรอ
ดอลลาร์เหรอดอลลาร์เหรอ
เออ
ดอลลาร์ดอลลาร์
ดอลลาร์เหรอ ดอลลาร์เหรอ
ดอลลาร์เอาหายไปแล้ววะ เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยเอ็ดปัตตะคียาใจะเย็น
ไหนเอส
อย่าฮาวอย่าฮาวอยากโดนเตะล่วงเหรอ
เก่ามาโอ๊ย
ก็เก่าอยู่
อืม อะไร
น้ำมันอุกกาบาต
เฮ้ยอุกกาบาตโต
โอ
เฮียอะไรเรียก้ว่ามึงอะ
ย อะไรตีตีดิ ตีดิตีดิ เปล่าแหวง
<laughs>
ตีดิตีดิตีดิ โอ้ยเล่นระเบิดเล่นระเบิดเล่นระเบิดเหรอ โอ้ย ไม่ได้การละ
เฮ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เตือก เอ้าโดนอะไรวะโอ้ยโอ้ยหัวทิ่ม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยลูด
แบกโอ้ยโดนระเบิดตัวเอง
เก็บหมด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 
โอ้อะไรอ่ะไม่ได้เลยไม่ได้อะไรเลย
ฮิโรคิเย
โอ้
นั่นฮิโรคิเย
ดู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  ดูดูดู อีบอกว่าไม่ไง
เอ้าเอ้า
คุยเกือบโดนหัวกูแตก
เฮ้ย โอ้กูละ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 
อันนี้กูแหละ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 
เก็บของแรงก่อน ได้หมดเฮ้ย
กูจะเป็นปิกาจูกูจะเป็นปิกาจูกูจะเป็นปิกาจูกูจะเก็บปิกาจู
เฮ้ยได้อุกกาบาตมาส่งลูก
เอาดิ โอ้ทุเรศมาก ทุเรศเกิน ไปแบ่งกันดีมีทั้งสองลูกใช่เหรอ โอ้ทุเรศเกินทุเรศเกิน
เฮ้ยขโมย
วันนี้ไปแบ่งปันเลยไปกินคนเดียว
ยัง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 ไว้ใจช่วย
โอ้ยังขโมย
แบ่งมึงดีแบ่งมึงดี แบ่งมึงไปแบ่งกันดีวะ ตายมึงโดนปอมปืนยิงตายเรียกเลยเรียกตายมึงตาย
โอ้ ย
ปิกะปิกะปิกะ
เฮ้ยขึ้นมาได้ไงขึ้นมาได้ไงขึ้นมาได้ไงเก็บของแรงก่อน
ปิกะปิกะปิกะ โอ้ย
ยุ่งว่ะ เฮ้ยอย่ามาแย่งดิ
เก็บไปเลย ของมันต้องแบ่งกันดิวะ
เก็บ
มันต้องแบ่งกันดิ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมของเป็นงี้วะจัดมั่วชิบหาย
มีอะไรก็แบ่งปันกันหน่อยวิ่งไปไหน
ไม่มีแล้ว มึง
โอ้โหจะไปเรียกในโรงงานเหรอ ไอ้ขี้โกง
อะไร
แบ่งกันดี
ตื้อดื้อดื้อ
มีอะไรก็แบ่งกันดีโอ้โหดูทุเรศมากไอ้เหี้ย เล่นไม่ไหวเลย
ดูเล่นอะไร ไม่ได้ตั้นมันจำเป็น
ผมว่าแม่กันดี
มันจำเป็นจริง ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้
แม่กันดีว่าแม่กันดี
ไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลย มีแต่เพชรฟ้า
รู้จักไหมแบ่งปันอะ
มันไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไรเลย
ทำไมแบ่งดูชาวบ้านคนนี้ดีๆจะเอาเป็นโดนช็อตสายฟ้า
อย่าบูลลี่เขา
ตายปะเนี่ย จะเอาไหม โอ้โหไม่มีอะไร กะฆ่ากันชัดๆจะเอามาไหมหรือแยกบ้าน
ใส่ฟ้าแตนโว โอ้ยมีโดนได้ไง
หรืออยากให้ชาวบ้านคนนี้ตายอย่า
อย่าแล้วตั้นอย่า
ตายนะ
ตั้นอย่า
ตายนะ
อย่าต้อง save เขาต้อง save เขาไว้
โอ้ย
อย่าหายเลย
อะไรถือเก้าอี้มาทำไม คาเนกิมึงถือเก้าอี้มาทำไม
มีแค่นี้เอ้ย เฮ้ยนั่นมัน
คิดเป็นคาเนกิแล้วจริงเหรอ จริงเหรอนี่เดี๋ยวแปะตูด อะไร
อะไร
ตายดิตายแน่มึง ใส่นัวใส่นัว
นั่นอยู่ไหนอ่ะ
ใส่นัวกับชาวบ้านแล้วในเมือง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยฮาร์ล็อกเกอร์ยังก็รุนแรงเหรอวะเอะเข้าปลาของใส่อย่างเดียวเลย ไปต่อยด้วยต่อยด้วย
โอ้ย โอ้ย ไอ้ทุเรศทำอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
มึงเกินไปไหม อย่าเล่นของรุนแรงดิวะ เอาอะไรเอ้ยทำอะไรเอ้ย อย่าเล่นของรุนแรงดิ เล่นของรุนแรงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยอย่าใช้ความรุนแรงโอ้
ปิกาปิกา เอาดีเลยเอา
ใช้ความรุนแรงก็ไม่ไหวเลย
ใครไม่มีเพอเจอร์เปล่าเราอะ
หายไปไหนแล้ววะ
ในโลกนี้อะไม่มีใครเข้าใจความรุนแรงกันหรอกนะ
โดนกูแน่อี โดนกูแน่
เฮ้ย
แน่ แปลกร่างพี่เอกอะ แกไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ โอ๊ย
ช่วยพี่เอกด้วย ช่วยพี่เอกด้วย
แกไม่มีสิทธิ์ใส่ดูใส่ดูใส่ดู
ทำไมเหรอ
โอ้โดนลุม
ทำไม
โอ้มาดิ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 โดนลุมมาดิมาดิ มาดิเปรี้ยวอ่ะ
โอ้ เฮ้ยตีพี่เอกดิ
เปรี้ยวเหรอวะ
เฮ้ยพี่เอกอย่าตีพี่เอกดิโอ้เกิน
เปรี้ยวแล้วเหรอเปรี้ยวแล้วเหรอ เปรี้ยวแล้วเหรอมึงกับอีกคนหนึ่ง ไม่ไหวเลย โอ้ยเปรี้ยวมากอะคิดว่าเปรี้ยวมากโอ้โห ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมเข้าไปไม่ทัน
เฮ้ยตายเลย
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.